สวัสดีครับสวัสดีกับทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม Amasura เจ้าเก่าเจ้าเดิมกันอีกแล้วเช่นเคย กลับมาอีกครั้งกับความรู้สึกหลังดูจบของแอนิเมะในตอนที่ 1 และในครั้งนี้เรากลับมากับพร้อมแอนิเมะ2เรื่องเป็นแนวดนตรีทั้งคู่นะฮะ โดยเรื่องที่เราจะเอามาพูดถึงความรู้สึกหลังดูจบในตอนที่ 1 ก็จะมีเรื่อง Mashiro no Oto กับ Vivy -Fluorite Eye's Song นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าผมคิดเห็นยังไงกับ 2 เรื่องนี้ก็ตามไปรับชมกันได้เลย เริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนเลยกับ Mashiro no Oto นะฮะ ก็ โคโนโอโตโตมาเระอะ จริงๆนะ มันคือการเปิดเรื่องแบบโคโนโอโตโตมาเระเลยเว้ย แต่แค่เปลี่ยนจากการเล่นโคโตะเป็นการเล่นชามิเซน เครื่องสายเก่าแก่ของญี่ปุ่นที่คล้ายกีตาร์3สายนะฮะ เปิดมาก็แบบเดียวกันเด้เลยก็ปู่เสียพระเอกเกิดมาชาตินี้กูต้องเล่นชามิเซนให้ได้ด้วยเหตุผลอะไรสักอย่าง เพราะจะตามหาเสียงเพลงที่เป็นเสียงสวรรค์อะไรของเขาก็ไม่รู้อะสิ่งที่มีปัญหาของเรื่องคือการพยายามจะสร้างกิมมิคของความดราม่าคล้ายกับโคโนโอโตโตมาเระแล้วผมเคยติเรื่องนี้กับโคโนโอโตโตมาเระอยู่ครั้งหนึ่งคือเรื่องราวที่ว่าโคโนโอโตโตมาเระอ่ะมันเป็นเรื่องราวที่แบบมันพยายามจะยัดกิมมิคดราม่าจนบางทีเรื่องมันขี้เกียจเขียนอ่ะ คือเรื่องมันเหมือนแบบคิดไม่ออกก็ใส่ดราม่าคิดไม่ออกก็ใส่ดราม่าแล้วยิ่งโคโนโอโตโตมาเระในภาค2เนี่ยจะเห็นภาพได้ชัดมากซึ่งตัวของ Mashiro no Oto เนี่ยพยายามจะทำตามโคโนโอโตโตมาเระโดยการพยายามจะเล่ามุมมองของคนเล่นดนตรีมากกว่าจะไปพูดถึงเรื่องราวของการเล่นดนตรีโดยคนเล่นดนตรีอะไรประมาณเนี้ยซึ่งโคโนโอโตโตมาเระเนี่ยพยายามจะเล่าถึงมุมมองของคนเล่นดนตรีที่มันมีดราม่ามาซ้อนนะฮะ ซึ่งดราม่าของเรื่องเอาจริงๆในช่วงแรกอ่ะมันก็ค่อนข้างน่าสนใจนะแต่การปูเรื่องและการนำเสนอในตอนแรกอ่ะมันมีปัญหาตรงที่ว่าดราม่าตรงเนี้ยมันรีบใส่มาทำไมตั้งแต่เริ่มเรื่องมันทำให้รู้สึกเหมือนว่าเรื่องมันขี้เกียจเขียนแล้วมันก็เริ่มยัดดราม่าแล้วผมเริ่มเห็นสัญญาณตั้งแต่ตอนแรกแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีในภายหลังผมคิดว่าในการเขียนเรื่องในภายหลังของ Mashiro no Oto มันอาจจะมีเรื่องราวของเพื่อนเรื่องราวของดราม่าแนวดนตรีมิตรภาพเพื่อนพ้องการเจริญเติบโตของตัวละครอีกซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรื่องหลายๆเรื่องมันชอบทำกันแล้วมันเป็นการเขียนเรื่องที่แบบมันก๊อปกันมาแล้วมันดูขี้เกียจอะจริงๆนะกับการเขียนเรื่องของ Mashiro no Oto ซึ่งมันทำให้คนที่แบบว่าต้องเข้าใจเรื่องของ Mashiro no Oto มาก่อนหรือว่าต้องเข้าใจคนเล่นชามิเซนมาก่อนถึงจะเข้าใจดราม่าในจุดๆนี้แล้วการกำกับมันก็ฟ้องอย่างนั้นด้วยว่าถ้าเกิดว่าแกเนี่ยเข้าใจในเสียงของชามิเซนที่พยายามจะสื่อในฉากนั้นน่ะนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันจะพยายามจะสื่อว่าเนี่ยมันคือดราม่าที่มีความเข้มข้นมากมายแค่ไหน แต่มันไม่ได้ทำให้กับวีฟไกจินอย่างพวกเราได้ดูเว้ย คือเขาทำให้คนที่เป็นนิฮงจินหรือว่าคนญี่ปุ่นเขาดูอะแล้วเราดันเสือกมาดูแล้วมันกลายเป็นแบบว่ามีปัญหาตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยว่าเรื่องมันอ่ะไม่ได้ตอบโจทย์เราแล้ว มันเป็นเรื่องเฉพาะทางเรื่องคล้ายๆกับโคโนโตโตมาได้เลย ลองไปฟังเสียงของโคโตะกี่รอบกี่รอบก็ไม่เข้าใจว่าเรื่องพยายามจะสื่อความหมายของดนตรีไปแนวไหน อย่างตัวของ คำโกหกเดือนเมษาอย่างน้อยมันยังมีการปูอยู่นะว่า เสียงเพลงตรงเนี้ยมันกำลังจะสื่อถึงบรรยากาศยังไง แล้วการกำกับมันก็ช่วย แต่โคโนโตโตมาเระกับ Mashiro no Oto มีปัญหาเดียวกันคือ นอกจากการกำกับไม่ช่วย เสียงเพลงที่ส่งมาไม่ถึงและผมเข้าไม่ถึงเรื่องด้วยนี่แหละ มันเลยเป็นปัญหาตรงที่ว่า ถ้าผมจะดูเรื่องนี้ในระยะสั้นหรือระยะยาวต่อไปเนี่ย ผมจะยังคงเข้าใจกับเรื่องราวของ Mashiro no Oto อยู่ไหม นั่นแหละเลยเป็นปัญหาที่ผมดูในตอนแรกแล้วผมไม่เข้าใจเว้ย ที่ผมเห็นได้ชัดจากการกำกับของเรื่องในบางช่วง ซึ่งเป็นพล็อตเรื่องบางช่วงจริงๆ อันนี้อาจจะ spoil หน่อย มันจะมีในช่วงหนึ่งที่พยายามจะเล่นชามิเซนแล้วมาสะท้อนบรรยากาศความดราม่าภายในเรื่อง ซึ่งไอ้ตรงจุดนั้นน่ะมันเล่นกับ feeling ของคนดูมากเกินไปเว้ย คือกูไม่เข้าใจอ่ะว่ามึงเล่นชามิเซนในจุดจุดเนี้ยมันก็การจะสื่อถึงเชี่ยอะไรอ่ะ คือต้องการจะสื่อดราม่าเกี่ยวกับเรื่องราวของการ NTR เมียชาวบ้านเหรอ หรือต้องการจะสื่อว่าความเศร้าโศกของผู้หญิงที่แบบว่าพยายามจะช่วยเหลือผู้ชายที่เขารัก แต่เขาก็โดนหักหลังจากผู้ชายที่เขารักอะไรเงี้ยเหรอ คือผมไม่เข้าใจจริงๆว่าตัวของ Mashiro no Oto ตอนแรกต้องการพยายามจะสื่อชามิเซนในรูปแบบไหน แล้วมันเป็นปัญหากับตรงที่ว่าเหมือนผมกำลังโดนเรื่องเนี้ยไล่ออกไปประมาณว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นชามิเซนอ่ะคุณอาจจะเข้าใจเว้ยแต่ถ้าคุณไม่เล่นชามิเซนอ่ะคุณจะไม่เข้าใจเลย ต่อให้เรื่องจะพยายามใส่ดราม่าให้คุณเข้าใจก็ตามอ่ะ ซึ่งมันเป็นปัญหาเดียวกันกับโคโนโตโตมาเระเลย โคโนโตโตมาเระก็เป็นเหมือนกัน พยายามจะพูดใน feeling ของคนที่เล่นโคโตะ แต่ไม่เคยพูดถึงใน feeling ของคนที่เขาไม่เข้าใจในการเล่นโคโตะ และเขาไม่รู้ว่าโคโตะมันมีความสำคัญในการบรรยายเสียงเพลงที่มันมีความลึกซึ้งมากน้อยแค่ไหนยังไงอ่ะ โดยไอ้เรื่อง Mashiro no Oto ก็มีปัญหาเหมือนกันเว้ยในการบรรยายเสียงเพลงของชามิเซนอ่ะ แล้วทีเนี้ยมันมีสิ่งที่มันมีปัญหาอีกอย่างคือการที่แบบว่าตัวละครภายในเรื่องทุกตัว เข้าใจเสียงเพลงของชามิเซนโดยที่บางคนก็ไม่เคยแม้แต่จะฟังชามิเซนมาก่อน แล้วก็บอกไปว่ามันเพราะมันโอเค มันเจ๋ง มันเท่ อุ้ย มันว้าวมาก เสียงมันไพเราะเหมือนกับตอนเล่นโคโตะอะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่เห็นด้วยกับการนำเสนอแบบเนี้ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า ต้องดูโดยใช้ feeling มากกว่าจะดูโดยใช้หลักการเหตุผลหรือว่าความรู้สึกจากการที่แบบว่าเราไม่เคยเล่นมาก่อนเรามาดูแล้วเราจะเข้าใจ ถ้าพูดถึงเรื่องของการมาดูเรื่องเนี้ยแล้วคุณจะเข้าใจอ่ะผมบอกได้ว่าคุณเลิกคาดหวังเลยว่าตัวของ Mashiro no Oto จะทำให้คุณเข้าใจตัวของชามิเซนมากขึ้น นอกจากว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นชามิเซนแล้วคุณมาดูอ่ะคุณอาจจะได้ feeling อีกแบบหนึ่งในการดู Mashiro no Oto ไง แต่ถ้าคุณไม่เคยเล่นมาก่อนอ่ะคุณอาจจะพอดูเอาดราม่าความเข้มข้นของเรื่องได้ แต่ถ้าเกิดเมื่อใดที่มีตัวของชามิเซนเข้ามาภายในเรื่องเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้คุณงงกับเสียงแล้วก็งงกับทุกอย่างเลยว่าสรุปแล้วฉันจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ยังไง ซึ่งเรื่องก็ไม่ตอบแล้วก็ไม่เคยทำความเข้าใจด้วยว่า ถ้าเกิดว่าคนไม่ได้ชามิเซนเนี่ยเขามาดูเนี่ยเขาจะเข้าใจไหมเรื่องก็บอกไปเลยว่าอ๋อถ้าไม่เข้าใจก็ช่างแม่ง เรื่องของมึงกูทำให้คนที่เล่นชามิเซนดู ไม่ได้ทำให้มึงดูเข้าใจป่ะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยชอบโคโนโอโตโตมาเระแล้วก็เป็นคนที่เล่นชามิเซนอยู่แล้ว คุณดูเรื่อง Mashiro no Oto ได้ถ้าคุณไม่เคยเล่นชามิเซนและไม่เคยดูโคโนโอโตโตมาเระหรือคุณไม่ชอบโคโนโอโตโตมาเระเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ ไม่ชอบการบรรยายเรื่องแบบใช้ดราม่ามานำผมไม่แนะนำให้คุณดู Mashiro no Oto ในตอนแรกเลย ถ้าเกิดว่าถ้าทางให้ดีอ่ะผมอยากให้คุณ drop ในตอนที่ 3 นะสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นชามิเซนแล้วดู Mashiro no Oto นะ ผมขอแนะนำให้ drop ในตอนที่ 3 เพราะตอนที่ 3 เนี่ยมันน่าจะเป็นการปูอะไรเกี่ยวกับชามิเซนที่มันมากขึ้นแล้วมันเข้มข้น ซึ่งผมจะลองดูไปก่อน แต่ถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วมันไม่ใช่ทางจริง ๆ จะสามารถ drop ตอนแรกได้ไหมได้ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องเฉพาะทาง ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบก็ drop ได้เลยไม่มีปัญหา ก็ตามนั้นละกันกับ Mashiro no Oto นะฮะ เรื่องต่อไป Vivy -Fluorite Eye's Song นะฮะ ไม่แน่ใจแล้วว่าตอนที่ 1 กับ 2 เนี่ยมันคือตอนเดียวรวมกันหรือเปล่า แต่ผมจะสรุปแค่ตอนที่ 1 เท่าที่ผมดูมานะ เพราะว่า Vivy -Fluorite Eye's Song เนี่ยค่อนข้างจะลงสล็อตตอนเหมือนกับตอนของ Hataraku Saibou Black เลย คือลงตอนที่ 1 แล้วก็ 2 พร้อมกันนะฮะ แต่ผมจะพูดแค่ตอนที่ 1 แล้วกันอ่ะก่อนอื่นเลยผมสงสัยมากว่าช่วงนี้ทัปเปติดมาคอสกับดีทอยหรือเปล่า <laughs> มาแนวแบบร้องเพลงช่วยโลกแบบมาคอสเดลต้ากับเรื่องราวความขัดแย้งทางการเมืองหุ่นยนต์ต่างๆ พากันลุกฮือขึ้นต่อต้านแบบ Detroit Become Human ถ้าสันติไม่ใช่ทางออกก็ใช้กำลังทำให้เข้าใจ ทั้งคอนเซปต์ไอเดียการนำเสนอเรื่อง เรื่องราวของการบรรยายเสียงเพลง อันนี้คือสิ่งที่ผมชื่นชม Vivy -Fluorite Eye's Song มากกว่าตัวของ Mashiro no Oto ในเรื่องที่ว่า Vivy -Fluorite Eye's Song อ่ะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เข้าใจเสียงดนตรีอ่ะเรื่องก็พยายามจะทำให้คุณได้เข้าใจว่า โลกของ Android ที่แบบว่าเป็นเสียงแบบ MIDI แบบเสียงสูง หรือว่าการบรรยายโทน การกำกับต่างๆนาที่มันสื่อถึงความโศกเศร้าผ่านเพลงที่มันไพเราะ ซึ่งมันขัดกับโทนเหมือนกับตัวของจิรุเอวะสุไทชิมาชิตะที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะ คือเรื่องราวของคอนเซปต์ที่แบบเดินสวนทางกันกับเนื้อเรื่องที่มันมีความ dark human อะไรประมาณเนี้ยถือว่า Vivy -Fluorite Eye's song ในตอนที่หนึ่งถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมาก แถม sound ประกอบก็พอนะฮะ การกำกับในตอนแรกถือว่าเอาเรื่องมากๆ งานแอนิเมชันของ Wit Studio ผู้ทำ Attack on Titan ตั้งแต่1ถึง3เนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงความ A game ของงานแอนิเมชันเลย เพราะทุกอย่างถือว่าครบเครื่องเรื่องปิ้งย่างสุดๆ ในตอนแรกโดยรวมถือว่าค่อนข้างน่าสนใจ ถือว่าเป็นการเขียนเรื่องที่เป็นแนวสงคราม robot musical ที่ไม่ได้เห็นซะนาน ถือว่าโอเคไม่มีปัญหา ถึงจะมีมุกที่ยิงมาเป็นสีสันแล้วบางทีก็ไม่ค่อยมีความจำเป็นกับเรื่องนิดหน่อย แต่ก็พอเป็นสีสันให้กับเรื่องได้ก็ถือว่าโอเคนะฮะสำหรับเรื่องของ Vivy -Fluorite Eye's song มันผมไม่มีอะไรให้ติเยอะเพราะว่าเรื่องนี้ในตอนแรกเปิดมาถือว่าค่อนข้างมีไอเดียคอนเซปต์การปูเรื่องต่างๆ การปู world building ที่มันน่าสนใจ ก็คือ Macross Delta ผสม Detroit Become Human อะเอาง่ายๆ ก็ประมาณนั้นละกัน ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบแนวหุ่นยนต์ไซไฟร้องเพลงกอบกู้ช่วยชาติช่วยโลกก็ Vivy -Fluorite Eye's song ในตอนแรกถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยฮะ โอเค ก็มาอยู่กันในหน้าให้คะแนนกันดีกว่ากับ 2 เรื่องที่เราได้พูดถึงความรู้สึกหลังดูจบกันไปนะ เรามาให้คะแนนกันกับ Vivy -Fluorite Eye's song แล้วก็ Mashiro no Oto กันหน่อยดีกว่า เริ่มจาก Vivy -Fluorite Eye's song นะ Vivy -Fluorite Eye's song ผมจะให้อยู่ที่ 8 คะแนนนะฮะ ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่เปิดมาแล้วมีความเข้มข้นของเนื้อเรื่องการสร้างบรรยากาศคอนเซปต์ world building ที่น่าติดตามนะฮะ ให้อารมณ์เหมือนตอนคุณดูMacross Delta ลองคิดสภาพนี้แล้วกันนะ คุณคิดว่า Vivy -Fluorite Eye's song อ่ะเป็นแนวของ Macross Delta ซึ่งเป็นการต่อสู้หุ่นยนต์รบเสียงดนตรี ช่วยโลกช่วยชาติอะไรว่าไป ซึ่งเป็นเรื่องราวของน้องนางเอกที่ชื่อดีว่าเนี่ยจะเดินทางไปยังอีก100 ปีข้างหน้าเพื่อมอบเสียงเพลงในการชุบชีวิตโลกที่ได้สิ้นหวังลงไปแล้วอะไรเงี้ยเป็นเรื่องราวของการพูดถึง Dark Become Human Dark Robot อะไรเงี้ยเป็นแบบการลุกฮือต่อต้านเป็นดีทรอยต์ที่แบบว่าเลือก choice ที่แบบว่ามาคัสเนี่ยไปเลือก choice ที่แบบว่าทำลายมนุษย์อะไรเงี้ยแล้วก็หุ่นยนต์ขึ้นเป็นใหญ่อะไรประมาณเนี้ยมีเรื่องราวของความขัดแย้งทางสงคราม ทางการใช้อาวุธเทคโนโลยีต่างๆ นานา โลกที่ปกคลุมไปด้วย robot ต่างๆนานาการปูไอเดียคอนเซปต์ทุกอย่างของ Vivy -Fluorite Eye's song ถือว่าต้องตบมือให้กับชายคนนี้ในตอนแรก เพราะเขาเป็นคนที่เขียนเรื่องเดียวกับ Re:Zero ขอเสียงปรบมือให้กับทัปเปนากาสกินะฮะ คนเขียน Re:Zero นะ ผู้สร้างผลงานสุดแอนิเมชันสุดดราม่าที่เต็มไปด้วยข้อมูลและ dialogue มากมายที่ทำให้ใครหลายคนเนี่ย ติดกับเรื่องราวความสัมพันธ์และการเติบโตของ character development ของตัวละคร Vivy -Fluorite Eye's song ในตอนแรกถือว่าทัปเปนากาสกิถือว่าทำการบ้านมาดีกับการนำเสนอมุมมองของไอเดียของ robot ที่เป็นแบบแนว Macross Delta คือเรื่องราวของ robot ที่พยายามถ่ายทอดเสียงดนตรีให้กับคนดูได้เข้าใจ และเราจะมาดูกันว่าเวทีในตอนต่อไปของ Vivy -Fluorite Eye's song เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะ นี่คือตัวของ Vivy -Fluorite Eye's song นะฮะ ก็เอ๊ะ เดี๋ยวผมให้คะแนนไปแล้วนี่ ให้ไปที่ 8 คะแนนนะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง Mashiro no Oto Mashiro no Oto ผมมีปัญหาอยู่อย่างที่บอกไปคือเรื่องราวที่ผมอาจจะสวนทางกับกระแสของ MAL นะ หลายคนชอบ Mashiro no Oto มากๆ แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบ Mashiro no Oto ในตอนแรก ผมจะให้ Mashiro no Oto อยู่ในระดับที่ 4 คะแนน อาจดูกด ใช่ อันนี้ผมยอมรับว่าผมกดมาก เพราะว่า ผมมองถึงปัญหาอย่างหนึ่งของ Mashiro no Oto คือเรื่องนี้มันเลือกคนดูเฉพาะกลุ่มมาก แล้วมันไม่พยายามทำให้ผมเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวของชามิเซน หรือเกี่ยวกับดราม่าที่มันรวดเร็ว แล้วมันไม่อธิบาย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมพระเอกต้องเล่นชามิเซน ชามิเซนมีความสำคัญยังไงกับชีวิตพระเอก นอกจากเรื่องราวของการที่แบบพระเอกจะพูดถึงตัวของปู่ ซึ่งปู่ก็บอกให้พระเอกเลิกชามิเซน แต่พระเอกก็ไม่เลิกแล้วก็หนีออกมาจากบ้านอะไรเงี้ย ซึ่งการปูดราม่าของ Mashiro no Oto อะยอมรับนะ มัน ไม่ได้มี context หรือว่ามีการปู conflict หรือว่าความขัดแย้งของเรื่องที่แบบมันทำให้ผมรู้สึก น่าติดตามเหมือนกับโคโนโอโตโตมาเระ ซึ่งยอมรับว่าโคโนโอโตโตมาเระที่ผมให้ในระดับที่ดีกว่า ก็คือเรื่องของโคโนโอโตโตมาเระ อย่างน้อยถ้าเราไม่นับเรื่องของดราม่า การจะพูดถึงบรรยากาศของเพื่อนที่แบบว่าเล่นโคโตะมาด้วยกัน การสร้างมิตรภาพเพื่อนแท้ขายฝันน่ะอย่างน้อยโคโนโอโตโตมาเระสามารถทำตรงนี้ออกมาได้ดี แต่กับตัวของ Mashiro no Oto ในตอนแรกผมไม่ชอบตรงที่ว่าเรื่องราวมันจะปูไปทางดราม่าแบบแนว dark ของสังคมในโตเกียว ซึ่งเรื่องที่เคยทำมาแบบแนวนี้ก็เคยมีอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งก็คงไม่ต้องเดาเนาะว่าเรื่องอะไรอ่ะที่จมน้ำในโตเกียวก็เนี่ยเทนกิโนโกะก็เคยพูดถึงเรื่องราวของสังคมมืดในโตเกียว ในเมืองหลวงที่วุ่นวาย พระเอกที่เป็นเด็กบ้านนอกเข้ามาในเมืองกรุง แล้วก็ต้องมาพบเจอกับปัญหาความวุ่นวายความขัดแย้งดราม่าต่างๆนานา แล้วก็ไปเจอกับตัวละครตัวหนึ่งที่ชื่อยูนะ ซึ่งเป็นตัวละคร random จัดๆ แต่ก็เป็นนางเอกของเรื่องที่แบบว่าจู่ๆก็ตกหลุมรักพระเอกเพราะพระเอกไปช่วยเขา จากการที่แบบว่ายูนะต้องทำงานหนักในทุกๆคืนเพื่อแฟนของนาง ถ้าเกิดว่าจะเลิกกันก็เลิกกันก็ได้ป่ะทำไมต้องมาใช้พระเอกเป็นเครื่องมือในการดำเนินเนื้อเรื่อง ไม่เข้าใจนะดราม่าก็เป็นการดราม่าแบบละครไทยสมัยก่อนนะแบบ ฉันต้องตามหาเธอ ฉันต้องตามหาเสียงเพลง เสียงเพลงคือสิ่งที่ฉันเนี่ยอยู่ได้ คือพระเอกไม่ได้เล่นชามิเซนพระเอกเหมือนจะตายอ่ะ แล้วมันมีบทพูดตัวหนึ่งที่ผมรู้สึก ไม่โอเค คือบทพูดที่ไอตัว แฟนของน้องยูนะพูดมาว่า ถ้าเกิดว่านายเนี่ยไม่เล่นตัวของชามิเซนเนี่ยนายก็จะดูไม่มีชีวิตชีวาเหมือนชีวิตแบบขาดสีสันไปเลยอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งผมก็ไม่ชอบการปูเรื่องแบบนี้ เพราะว่า มันเหมือนพระเอกแบบเขาขาดสิ่งที่เรียกว่าชามิเซนไม่ได้ภายในเรื่องซึ่งเป็นพ็อปในการดำเนินเรื่องแล้วมันรู้สึก มันกลายเป็นมองในมุมมองประมาณว่าเรื่องมันสะท้อนแค่มุมมองเดียวอ่ะคือพระเอกถ้าไม่เล่นชามิเซนพระเอกจะตาย แล้วมันก็จะไปสะท้อนอีกในเรื่องราวของการพูดถึงมิตรภาพเพื่อนพ้องแนวดนตรีดราม่า cliché สมัยก่อนที่เราชอบดู และแน่นอนเรื่องที่มันเคยทำอย่างเงี้ยก็คงไม่ต้องเดาว่าเรื่องอะไร นี่โคโนโอโตโตมาเระ โคโนโอโตโตมาเระนี่คือหลังๆนี่คือโยนทิ้งเลย fuck up ไปได้เลยคือแบบ เละเทะ ขี้เกียจเขียนสุดๆอะ เรียกได้ว่าไอเดียของโคโนโอโตโตมาเระจบไปตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้ว แต่ภาค2อะเหมือนแบบพยายามจะยัดแต่ดราม่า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 เขียนไม่ออกดราม่าเขียนไม่ออกดราม่าอยู่อย่างเงี้ย และแน่นอน Mashiro no Oto ก็มีปัญหาเดียวกัน ก็คือเรื่องราวที่ว่าเรื่องนี้เปิดมาเริ่มเป็นดราม่าแล้ว แล้วในตอนหลังล่ะ คิดว่าจะไม่ใส่ดราม่าหนักกว่านี้เหรอ นั่นแหละ ผมอยากจะให้มันเริ่มแก้จุดนี้ก่อน จุดที่ว่าอย่างน้อยทำให้มัน balance ทั้งสองอย่างคือ ทำให้ balance ทั้งคนดูที่แบบว่าไม่เคยเล่นชามิเซนกับคนที่เล่นชามิเซนแล้วเขาดูเข้าใจอ่ะ พยายามผสมผสานหน่อยได้ไหม พยายามทำให้แบบว่าคนที่เขาอยากจะดู แต่ว่าไม่เคยเล่นชามิเซนได้เข้าใจหน่อยได้ไหม ไม่ต้องแบบประมาณบอกว่าถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ไม่ต้องดู ผมไม่ชอบ จริงๆ นั่นแหละคือเหตุผลหนึ่งที่ผม ให้กับตัวของ Mashiro no Oto ใน 4 คะแนน เพราะผมไม่ชอบกับการที่แบบว่าเรื่องไม่พยายามทำความเข้าใจคนดูอะ เหมือนแบบ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจอะไรเงี้ย ถ้าที่เรื่องควรจะเปิดรับหน่อยก็ได้ อยากจะรู้เหมือนกันว่าวัฒนธรรมของชามิเซนมันเป็นยังไง เรื่องราวดราม่าของพระเอกมันมีส่วนสำคัญในการเชื่อมโยงเนื้อเรื่องในช่วงหลังยังไง เสียงของชามิเซนในตอนนี้บรรยายถึงตรงไหนแล้ว พยายามจะสื่อถึงอะไร อ่ะและแน่นอนการกำกับของ Mashiro no Oto ผมก็ไม่ชอบ ของโคโนโตโตมาเระ ยังดีที่เรื่องมันยังมีการพูดการสื่อสารของตัวละครที่แบบว่าพยายามจะสื่อว่าโอเคเนี่ยฉันกำลังเล่นดนตรีแบบมีความสุขนะฉันกำลังเล่นดนตรีแบบ ระบายความแค้นความเครียดความเศร้าของตัวละคร แต่ Mashiro no Oto แค่มาดีดชามิเซนให้ดู แล้วก็สลับมุมกล้องแบบเป็นมุมกล้องแบบ perspective ต่างๆแค่นั้นแล้วก็มีซากุระใบไม้ร่วงโรยทุกคนในฮอหยุดนิ่งดูพระเอกเล่นอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีผมไม่เข้าใจว่าตอนเนี้ยพระเอกเขารู้สึกยังไงกับการเล่นชามิเซน ถึงเสียงดนตรีที่เรื่องพยายามจะสื่อออกมามันเป็นในโทนสดใส แต่ผมไม่เคยเล่นชามิเซนนะ ผมไม่เคยเล่นชามิเซน ผมจะไปรู้ได้ไงว่าเรื่องมันกำลังพยายามจะสื่อว่าพระเอกอะกำลังเล่นในโทนที่สดใส ในขณะที่พระเอกแม่งหน้านิ่งมากแล้วก็นั่งดีดชามิเซนไปเต้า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  จะเข้าใจกับมึงไหมอะเออนั่นแหละคือปัญหาที่ผมมีกับ Mashiro no Oto ถ้าแก้ได้ในตอนหน้าผมก็จะให้คะแนนเพิ่มแต่ถ้าไม่ได้มันก็อยู่อย่างนี้ต่อไปแค่นั้นแหละและแน่นอนเรื่องนี้ผมยังไม่ drop ผมอยากจะรอดู ไปสัก 2-3 ตอนก่อน และแน่นอนเหตุผลหนึ่งที่ผมดูต่อก็คือ อันนี้เอาโม่นิดนึง ฮอนดาทาเคโกะเว้ย <laughs> อันนี้เอาโจ๊กนะ คือผมยอมดูต่อเพราะ คุณแม่บิสคนนี้คือเสียงของ performance ของฮอนดาทาเคโกะนี่คือแบบโอ้โห แม่งบิสมากๆ คือแบบเป็นคุณแม่ที่แบบแซบแซบมากๆ อย่าแอบแซบคุณแม่เลยครับ โอ้โห ให้ตายเหอะ เอาจริง คุณแม่ทำให้ผมดิงดองโดมากเลยโอ้ยตายเหอะนะ ตามนั้นแล้วกันก็ดูต่อเพราะคุณแม่นะฮะ ไม่งั้นป่านที่ผม drop Mashiro no Oto ตอนแรกผมไม่สนด้วย ผมไม่คิดจะดูต่อด้วยเอาจริงๆ ถ้าเกิดไม่มีคุณแม่โผล่มา <laughs> แต่พอมีคุณแม่แล้วก็เรื่องของการปูบรรยากาศต่างๆนะของ Mashiro no Oto บางอย่างก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะ แต่ว่าถ้าพูดถึงในงานแอนิเมชัน งานแอนิเมชันมันเป็นสไตล์เดียวกับไซส์ซารุอ่ะ คิด แต่เป็นไซส์ซารุที่ คุณภาพแอนิเมชันถือว่าค่อนข้างสวยงามกว่า และดูดีกว่า แต่การกำกับ ไม่ได้สามารถสื่อให้เราเข้าใจได้มากเลย นั่นเองก็คือตัวของ Mashiro no Oto นะฮะ ก็ตามนั้นแล้วกัน ไว้รอดูกันในตอนต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงก็ถือว่าค่อนข้างสนุกในมุมมองของคนที่เล่นชามิเซน แต่คนที่ไม่เล่นชามิเซนก็จะรู้สึกแบบว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันออกไปได้ไหม ฉันดูทำไมอะไรประมาณเนี้ย ตามนั้นแล้วกันนะฮะ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ กับการพูดถึงความรู้สึกหลังดูจบกับ Mashiro no Oto และ Vivy -Fluorite Eye's Song นะฮะ ก็ยอมรับเลยว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึง Vivy เท่าไหร่ เพราะว่า Vivy เขาทำได้ดีอยู่แล้ว แต่ Mashiro no Oto เนี่ยมันมีจุดผิดพลาดเยอะแยะจนแบบผมวิเคราะห์แทบจะไม่ไหวเลยจริงๆนะ แต่หลายคนก็น่าจะมองข้ามแล้วก็อาจจะชอบก็ได้มั้ง แต่ผมก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบจริงๆอะนะ ก็ตามที่ได้พูดไปทั้งหมดแล้วกัน ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะฮะ กับความรู้สึกหลังดูจบนะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผม Amasura ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในความรู้สึกหลังดูจบครั้งหน้า บ๊ายบาย